สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เหลียวหน้าแลหลัง ท่านจะเกิดลัคนาราศีเมษ สรุปดวงชัดๆ ประจำปี 2567 คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสรุปดวงแบบชัดๆสำหรับท่านที่เกิดราศีเมษในปี 2567 ค่ะ มาร่วมลุ้นกันนะคะ ว่าท่านที่เกิดราศีเมษนั้นในปี 2567 จะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นกับท่านบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ในช่วงครึ่งปีแรกของท่านที่เกิดราศีเมษนะคะ ดูเหมือนว่าชาวเมษกำลังคิดอะไรอยู่ในใจเงียบๆ หรือว่าวางแผนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ก็ยังรักพี่เสียดายน้อง เหลียวหน้าแลหลังยังไม่พร้อมลุย จะไปตัดสินใจได้ก็ในช่วงกลางปี ที่มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้พอดิบพอดีค่ะ คราวนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะคะ เดินหน้าให้เต็มที่ไปได้เลยค่ะ ปี 67 ดวงดาวแห่งโชคอยู่ข้างทีมเมษค่ะ ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรก็มีแต่เรื่องราวเฮงๆนะคะ ในเดือนมกราคมยังคงมีค่าใช้จ่ายเยอะ หรือว่าต้องจ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แต่หลังจากนั้นการเงินของชาวเมษจะดีไปยาวๆค่ะ หาเงินคล่องมือกว่าเดิม ทั้งจากงานประจำแล้วก็รายได้เสริม แล้วจะยิ่งโดดเด่นขึ้นไปอีกในเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าเรือนการเงินในรอบ 12 ปี นำพาให้เงินเข้ากระเป๋ามากขึ้น มีรายได้หลายทาง ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ อีกทางผู้ใหญ่จะแนะนำโอกาสทางการเงินมาให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจการค้าก็จะยิ่งเติบโต ได้ขยายกิจการ สายงานออนไลน์ สายเทคโนโลยีก็จะรุ่งพุ่งแรงกว่างานประเภทอื่นๆ เรื่องโชคลาภก็มีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่แบบไม่คาดคิด ตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปจนถึงสิ้นปี เป็นได้ทั้งตัวเงิน สิ่งของ หรือว่าลาภจากการทำงาน เอาเป็นว่าถ้าได้เงินมาจากไหนก็ตาม ให้จัดสรรปันส่วนกันให้ดีๆ เพราะว่าการเงินจะกลับมาติดขัดอีกทีในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ ปี 2566 มีแต่เรื่องราวปวดหัวนะคะ ไม่ว่าทำอะไรก็ล่าช้าเหมือนถอยหลังเข้าคลอง เต็มไปด้วยความไม่แน่ไม่นอน พอเข้าสู่ปีใหม่ปี 2567 ความว้าวุ่นเรื่องงานจะเบาบางลงค่ะ งานที่ทำอยู่พร้อมสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ มีเกณฑ์ย้ายงาน เปลี่ยนงาน หรือว่าต้องเดินทางไปทำงานไกลบ้าน แนะนำว่าถ้าจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือว่าธุรกิจส่วนตัว ให้รีบจัดการตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกค่ะ งานจะเดินหน้าได้เร็ว แล้วก็มีเพศตรงข้ามคอยสนับสนุนช่วยเหลือ แต่หลังจากเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป งานจะกลับไปวนลูปช้าเหมือนเดิม แก้ปัญหากันเป็นพลวัน ย่ำอยู่กับที่แบบนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ความอดทนเท่านั้นถึงจะช่วยให้อยู่รอดได้ค่ะ เรื่องความรักกับเรื่องของเงินของชาวเมษจะมาคู่กันเสมอนะคะ ในเมื่อดวงการเงินดี ความรักก็ย่อมแฮปปี้ตามไปด้วยค่ะ ดวงโดดเด่นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ใครโสดอยู่จะได้เจอคนถูกใจรับวาเลนไทน์แต่ถ้ามีใครเข้ามาจีบในช่วงเดือนพฤษภาคม ให้เช็คดีๆก่อนว่าเขาโสดจริงไหม เพราะมีเกณฑ์สุ่มเสี่ยงจะตกเป็นมือที่3ทั้งที่รู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวค่ะ เดี๋ยวจะยุ่ง ส่วนใครมีคู่แล้ว โดยรวมยังรักและเกื้อกูลกันดีนะคะ อาจจะมีทะเลาะกันบ้างหรือว่าห่างเหินกันในช่วงเดือนเมษายน สิงหาคม กันยายน และเดือนพฤศจิกายน แต่ยังไม่ถึงขั้นเลิกรากันค่ะ ในปี 2567 นะคะทำอะไรอย่าหักโหมเกินไปค่ะ เพราะมีเกณฑ์ล้มป่วยเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าติดของมึนเมาทำให้ปวดหัว หน้ามืด เป็นลม ความดันขึ้น ขาดสติไม่รู้ตัวแล้วเกิดเรื่องเกิดราวได้นะคะ ช่วงที่ต้องระวังอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยหนักๆ มีอยู่2ช่วงด้วยกันค่ะ คือเดือนกุมภาพันธ์และหลังสงกรานต์ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม เหตุจะเกิดจากความบ้าระห่ำหัวร้อนของตัวเองนะคะ สรุปเลยก็คือในปี 2567 ค่ะ จะทำอะไรก็ต้องตรงไปตรงมา ทำตามกติกา ถูกเป็นถูก ผิดเป็นผิด อย่าเล่นนอกเกม เพราะว่าในปี 2567 นี้จะมีเรื่องของผลประโยชน์ที่เย้ายวน มาคอยหลอกล่อให้ชาวราศีเมษเป๋ แต่อย่าตกหลุมพรางเด็ดขาดนะคะ ถ้ารู้ตัวก็ให้รีบหยุดซะก่อน จะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของสรุปดวงชัดๆ ประจำปี 2567 สำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ